อ่ะอันนี้ก็คือบริเวณบ้านอาจารย์ศรีสวัสดิ์เพิ่งกินข้าวกับอาจารย์มาเนาะ นอนเพลินขึ้นหนึ่งพี่น้อง
ว่ามันตำรวจมันขายดอกไปไปต่อไปเนี่ยเขาจะต่อให้ตัวดอกกัน
สกลนค
เออมันมันบอก
ร ยังฝังหัวใจ
โอ้ยแสดงว่าบ่แสดงว่าบ่เป็นบักลุงนะ
ครั้งเคยมีคู่
แสดงว่าแสดงว่าคน ทั้งไหนพูดแล้วเข้าไปน่ะ คันปศุสัตว์เขาสิฮู้โลกว่าต่อใบอนุญาต
จากเจ้ามา
ให้ซอยแค่พื้นที่ซอยบ่อาจารย์
บ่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 มานะบ่ มันมันมีทีมงานเดียว
มีทีมงานอยู่บ่
เออทีมงานเดียวทีมงานเขามาจัดการเอง
ครับ โอ้เอา เป็นยังบุญยังคุณเนาะในมาร่วมงานกับอาจารย์มื้อนี้ก็ได้ ถือว่า ดีอยู่นะครับ
ทีมงานเขาจัดการเองแล้วกัน เป็นมันมือแรงเดี๋ยวนอนเขาก็มาดำเนินการเขาแล้ว
ครับผม ก็สั่นผมขอตัวเดินทางต่อเด้อ
ครับผมครับผม
จังไหนกับมีโอกาสโทรหามีหยังกับโทรหานะครับ
ขันมาแวะมาอย่าลืมแวะมาหาอาจารย์
ครับผมอาจารย์ขอบคุณครับผม
ครับผมโชคดีอยู่ดีมีแห้งเดินทางปลอดภัยเข้ากรุงเทพ
ครับ ครับอาจารย์
ไม่ต้องห่วงหรอกทั้งนี้อาจารย์จัดการเอง
ครับผม
พอมีทีมงานเก็บ มื้อนี้มื้อคืนเมื่อวานในกองไทยเขาไม่ได้เอาของมาหลาย เขาก็ได้เก็บเมื่อพร้อมพอมาไทยมาไทยเก็บซื่อๆไทยเก็บไทยเก็บงาน
อืม ให้เก็บงานซื่อ อืม คันบ่มีธุระทางกรุงเทพก็บ่ฟ้าวกลับดอก
เออแมนแมน คันคันมันบ่กลับเด็กคันมันอยู่ด้วยกันโดนเสียงเฮ็ด คอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์อยู่
ครับผม หันละ เอาสวัสดีครับเด้อครับเด้อ
ครับผมครับผมโชคดีเดินทางปลอดภัยครับครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยหมดนะ ผมที่มาจอดรับอยู่ที่สนามบินเลย
เออ
<laughs> สบาย
ครับผม ครับทุกคนครับวันนี้หลังจากทานข้าวเสร็จที่บ้านอาจารย์ศรีสวัสดิ์นะครับ ก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพแล้ว เพราะว่าวันจันทร์วันอังคารก็มี อ่า ไปต่อสัญญาล็อกขายของเนาะ นะครับปีละครั้งนะครับ ปีนี้หลังจากที่ งดการขายมาสองปี ก็จะไปต่อสัญญา กำหนดวันก็ ขอเลื่อนไปหลายรอบแล้วนะครับเขาบอกให้ไปต่อตั้งแต่วันที่สิบสี่ นะครับ แต่ว่า แอดปนาก็พัดมาเรื่อยๆนะ จนล่าสุดเขาก็บอกว่า เอาถ้าไม่มาต่อ ภายในวันเนี้ยนะครับ เพราะว่า เขาก็จะให้เราสละสิทธิ์นะ สละสิทธิ์นะครับ ก็หมายความว่าเขาจะเอาเจ้าใหม่ไปไปไปแทนนะครับ ก็เลย อ่า ต้องไปนะครับต้องไปต่อ เพราะว่าตรงนี้เราก็ขายมาสิบกว่าปีแล้ว นะ สิบกว่าปีแล้วสิบสี่ สิบห้าปีที่เราขายมานะครับ คือทำไมต้องไปต่อเนาะ คือแต่ละปีเนี่ยเขาจะอบรมนะนั่งอบรมวิธีกฎระเบียบของเขาแหละนะ ในที่ตรงนั้นนะครับว่าอะไรยังไง นะไปอบรม นะครับนั่งอบรม ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งมั้งนะ กฎระเบียบของบริษัทของเขานะครับ เราก็จะไปอบรมไป นั่งฟังนะฮะ เพราะว่า มันก็เป็นกฎระเบียบที่ว่าคนที่จะเข้ามาจำหน่ายนะ ก็จะมีมาตรการของเขาอยู่ว่าเอออบรมอะไรยังไงเนาะ แอดมานาก็ ต้องไปฟังการอบรมนะ ถ้าไม่อบรมก็ไม่ได้นะครับ นะไม่ได้นะต้องมีลายเซ็นนำเสนอ ผู้จัดการเขานะครับ วันนี้ก็เลยต้องมีความจำเป็นต้องเข้ากรุงเทพก่อน นะ ส่วนเรื่องอื่นค่อยว่ากันนะครับ ใช้เสร็จตรงนี้ก่อน แต่ก็ไม่ได้ขายทุกวันครับที่นั่นก็เดือนละครั้งนะครับเดือนละครั้งเดือนนึงก็ประมาณสี่วันห้าวัน อ่ะก็ออกจากบ้านอาจารย์วิมานนะ นะเรียบร้อยแล้ว <laughs> เรียบร้อย ขอขอบคุณอาจารย์วิมานนะครับที่โอ้นะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือนะครับ เป็นผู้มี อัธยาศัยไมตรีดีมาคุยด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออมีแรงบันดาลใจแล้วก็ได้เรียนรู้นะครับเรื่องราวต่างๆผ่าน ประสบการณ์ชีวิตของอาจารย์นะครับซึ่ง นะแกก็ โชคโชนนะครับ นะเจอหลายอย่างเข้ามาในชีวิตนะ เราก็มานั่งฟัง เรื่องราวต่างๆของแกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นะเรื่องโน้นเรื่องนี้เรื่องนั้นนะยกตัวอย่างก็ เรื่องฟาร์มหมูนะเรื่องการเกษตร ฟาร์มหมูก็ เลี้ยงหมูยังไงนะให้ได้กำไรเนาะ แกบอกว่าบางคนบอกว่าเลี้ยงเลี้ยงให้ยอมอาหารหน่อยๆนะแต่อาจารย์ให้เต็มที่เลย นะ ให้เต็มที่นะ นะฮะเช้าก็ได้นั่งฟังผ่านไลฟ์สดแต่คนทุกคนก็คงเห็นเนาะ นะเลี้ยงยังไงให้ได้กำไรนะเลี้ยงหมูยังไงให้ได้ประโยชน์นะให้ อ่าเพราะว่าการเลี้ยงหมูเนี่ยคือเราก็ ยังไงล่ะ เราก็ พยายามลดต้นทุนนะครับ แต่อาจารย์บอกว่าไม่ลดนะให้เต็มที่เลยนะครับ เพราะว่า ในระยะเวลาสี่เดือนเนี่ยหลังจาก อะไรมาเนี่ยนะ ก็ขายได้กำไรแล้วนะครับ ประมาณนั้น ไม่ว่าจะเป็น หลายๆอย่างเนาะ นะแล้วก็ นะเห็นอาจารย์อัธยาศัยไมตรีเราก็มาแบ่งปันนะในสิ่งที่เรามีนะความรู้ของเรานะเรื่อง การทำ YouTube นะครับ เรื่องเออเมื่อเช้าก็ไปเปิด นะเปิดรายได้ให้กับอาจารย์นะครับ TikTok เนาะ TikTok นะครับ เปิดรายได้ให้กับอาจารย์ นะเปิดสร้างรายได้ให้อาจารย์ทาง TikTok เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แรกก็คิดว่ายากนะแต่พอเรา จริงทำไม่เล่นไม่เป็นหรอกอาจารย์เขาจริงอะเก่งกว่าผมเองนะครับเก่งเก่งกว่าผมอีกเรื่อง TikTok นะแกเข้าไปเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมบอก เออพอไปดูแล้วเออใช่ เราก็แค่ไปกรอกเอกสารอะไรต่างๆแค่นี้นะ นะก็ผ่านเรียบร้อยแล้วนะ รอบหน้านะนะยังไงก็จะมาเปิดสร้างรายได้ให้กับอาจารย์ทาง YouTube เนาะ ทาง YouTube นะฮะยังไงก็ขอให้อาจารย์นะครบ สี่พัน ชั่วโมงไวๆนะครับแล้วก็ คนติดตามพันคนขึ้นไปเนาะ ประสบความสำเร็จใน ในตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะแล้วก็ สามารถอ่าเอาเหตุการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องราวได้นะครับ ที่เกิดขึ้นเนาะเอามาเล่าเรื่องราว อ่าของสังคมนะ ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในสังคมนั่นแหละนะ นะเอามาวิเคราะห์เอามาแยกแยะแล้วก็แบ่งปันนะครับเรียนรู้นะ ให้กับคนภายในสังคมได้เรียนรู้ได้รับรู้กัน อืมตรงนี้เป็นนาเกลือป่ะนี่ ดินที่นี่ดินเค็มจะเยอะมากนะ ที่ดินเยอะกว้างมากแต่ว่าเป็นนาเกลือ นะเป็นเกลือนะครับปลูกถ้าเป็นดินเค็มเนี่ยจะจะปลูกพืชไม่ขึ้นเนาะ นะเต็มเลยครับทุกคน อย่างที่บอกที่นี่น้ำบาดาลจะเค็มนะอาจารย์บอก เพราะว่าอยู่ใกล้บ่อเกลือนี่ เอายังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้เดินทางเข้ากรุงเทพแล้วนะครับ แอดมานะ จะเป็นจังไดต่อไปกะ จังว่ากัน นะครับ เอาสู้ต่อไป ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อนะ อุ้ย หลุม <laughs> ผ่านพ้นเรื่องร้ายมาแล้วนะเชื่อว่าเราจะเจอสิ่งที่ดีเนาะ เอาขอบคุณสำหรับไลฟ์นี้ครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ